โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม คือคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่ามัน นี่คือคลิปปิดฉากไอ้นี่เนาะ 3000 Realm นะครับผม หรือเนี่ย กิจกรรมนี่แหละเนาะ กิจกรรมของน้อง Sheila อันที่2นี่แหละนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Ocean Palace 2 ใช่ปะนั่นคือแบบสั้นๆนะเนาะ โอเคนะครับ แล้วจริงๆแล้วมันอาจจะมีอีกเพนอีก <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย มีอีกเหตุผลหนึ่งที่คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าผมขอสาวออกเดทไว้ <laughs> เธอน่ารักมากครับผม สูงพอๆกับผมเลย ผมแดงตาฟ้า โอ้โห ผิวขาว คือโคเคเชียนเลยครับผม แต่ก็เนี่ย เธอจะเลิกงานตอนน่าจะประมาณหกโมงครึ่ง แล้วตอนนี้มัน 6:45 แล้ว ก็นะ ก็ดูก่อนครับผมว่าเธอจะโทรมาหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเกิดโทรมาก็รู้กันว่าคลิปนี้สั้นแค่นี้ <laughs> โอเคนะครับผม แต่คิดว่าคงไม่โทรมาหรอก <laughs> เนกาทีฟมาเต็มๆ <laughs> โอเค ลุยกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับสาวนะครับผม ต่อให้รู้ว่า เธอจะไม่ เธอปฏิเสธแน่นอน หรือว่าเธอไม่อยากเป็นแฟนของเราแน่นอน มันก็ไม่ ก็คือเราไม่มีอะไรจะเสียจริงป่ะ ก็ขอไปเถอะ เพื่อที่อาจจะได้ก็ได้นะ อย่าไปคิดว่า เอ้ย ยังไงเธอก็ไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่เลย อย่าไปคิดว่า เอ้ย ยังไงเธอก็ตอบปฏิเสธอยู่แล้ว เธอไม่สนใจเราหรอกอะไรประมาณนี้ อย่าไปคิดครับผม อย่าไปคิด ให้การกระทำของเธอบอกเราเอง อย่าไปคิดเองครับผม โอเคเนาะ มา ลุยกันเลยดีกว่า โอเค ก็คือนี่คือตอนที่แล้วเนาะ We certainly were tossed and around from a place to place and we did make a lot of detour อ่าฮะ ก็คือเอลโดก็บอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย จริงก็จริงนะ เหมือนกับว่าเราโดนโยนไปที่นู่นโยนไปที่นี่เนาะ เที่ยวนู่นเที่ยว เอ้ย ก็คือแบบเที่ยวไป3ที่เลยก็จาก Dragon Palace ก็คือปราสาทมังกรนี่ไปหมู่บ้านไซเรน แล้วก็กลับไปที่แอตแลนติกา แล้วก็กลับมาที่หมู่บ้านไซเรนอีก โอ้โห แล้วแถมยัง เอ คือไปหลายที่อ่ะเออแค่กิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวไปหลายที่มากครับผมอือหือแถมยัง อ้อมโลกอีกต่างหากเออ maybe it does look like the threat to the planet left by chance or by some great power taking it away อ่ะฮะ left by chance เหรอ ก็คือบางทีอาจจะมี ไอ้นี่ ภยันตราย ที่จะทำให้ที่มีผลกับโลกนี้เหลืออยู่ หรืออาจจะมีพลังที่ แข็งแกร่งมากก็คือน่าจะเป็นหมายถึงแบบว่ามือของพระเจ้าอะไรเงี้ยนะ เอามันไป เอาความโชคร้ายนี้ไป but I think แต่ฉันคิดว่า even if everything that happened was all part of some great current ถ้าเกิดไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าหุยดูทะเลข้างหลังดิโคตรสวยอ่ะ โอ้โห ผมเพิ่งเห็น บอกเลยเล่นมาตั้งนานเพิ่งเห็นไอ้นี่ทะเลฉากหลังทะเลนี้ครับผม ก็คือโอเคกลับมาตรงนี้เนาะเอลโดบอกว่า ถ้าเกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาพ เป็นภาพวาดของเป็นภาพ เป็นส่วนประกอบของภาพวาดที่ใหญ่ขึ้น หรือเป็นแค่ไอเนี้ย ถ้าเกิดแปลตามตัวก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความหายนะครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย greater current อ่ะฮะก็คือหายนะที่ยิ่งใหญ่กว่า เหมือนกับว่านี่เป็นเพียงแค่ลางบอกเหตุเฉยๆอะไรประมาณนี้นะ We got everything back thanks to how hard อ่ะแต่ว่าเราก็ ปกป้องโลกแล้ว ทำให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยมือสองข้างของเราครับผม อืม Each and every day of us sometime ฮะ Each and every one of us sometime ก็คือพวกเรา เอลโดอ่าฮะ ยังพูดไม่จบเลยโดนตัดก่อนครับผม What are you doing being or เออคือมาทำมายืนบื้ออะไรอยู่ตรงนี้ประมาณนั้นครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบมายืนทำมิวสิกวิดีโออะไรอยู่ตรงนี้เออแฮมเอ้ยมาดื่มมาดื่มกันเถอะอะไรประมาณนี้ครับผม เอ้ย เมลเนี่ยเมลเมลคือแบบว่า มายืนทำมิวสิกวิดีโอเศร้าอะไรอยู่ตรงนี้ครับผม เอ้ยฉันแค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเอ้ยไม่ใช่ฉันแค่คิดถึงเรื่องที่เธอพูดเมื่อกี้เท่านั้นเองเออ อะไรนะ เอิม <laughs> Laugh it off เลยครับผมไม่มีอะไรไม่เป็นไรเออไปไปเถอะไปเถอะไปมีความสุขอีกแหละผม พูดสองแง่สองงามเออ เออ แต่ผมไม่รู้จะแปลยังไงจริงไหมไปมีความเอ้าเฮ้ยมาจบตรงนี้จบอย่างนี้เลยเหรอจริงดิ จบอ้าว เฮ้ยมันสั้นแค่นี้จริงดิอ๋อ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 ยังไม่จบยังไม่จบอืม อืม อืม ขอบใจนะเฮ้ยใครพูดใครพูด ใครพูด ขอบใจนะ ขอบใจ for coming into my life ขอบใจมากที่มาเข้ามาเป็นส่วนร่วมในชีวิตของฉันขอบใจมาก for saying I was ที่บอกว่าฉันเป็นเพื่อนของนายของเธอFor not let go of me ก็คือ ขอบใจมากที่ไม่ปล่อยฉันไปหรือไม่ปล่อยมือของฉัน I will keep thinking I will keep and guiding ฉันจะ คิดต่อไปและนำทางต่อไปเหรอ How about we เอ้ยเออ we should live a life how about how อ๋อก็คือจะคิดและจะนำทางวิธีแนวแนวแนวทางการใช้ชีวิตของเผ่าของเผ่าพวกเราต่อไปครับผมอืม someday beyond the sea of star you will hear my answer อ่าฮะก็คือประมาณว่า จะบอกยังไงดีอะ ในอีกประมาณว่าก็ อืม ก็คือ ถ้าเกิดมัน ก็ต้องก็น่าจะบอกว่าเออ ผมคิดคำหรูๆออกมาไม่ออกจริงๆว่ะ พูดยังไงดีวะก็พอเมื่อสักวันหนึ่งอะสักวันหนึ่งเธอจะได้คำตอบของฉันอย่างแน่นอนครับผมเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อเวลานั้นมาถึงอะไรประมาณนี้นะเออโอ้โหแบบคือคำคำพูดภาษาอังกฤษแบบว่าโคตรเท่อะแต่ผมกลับหาคำพูดดีๆไม่ออก <laughs> พูดซะ บ้านๆเลย someday สักวันหนึ่งไอ้เปียกคือ ได้ยินไหมน่ะเออโอ้มีมีสั่นมีสั่นนิดนึงอือ I will keep thinking too อ่าฉันก็จะคิดเหมือนกันนะอืม so that I can hear you and เพื่อที่จะได้ยินคำตอบของนาย แล้วเราจะได้เจอกันอีก อืม You can dig in the to a nice meal and chat with everyone ก็คือได้กินอาหารอร่อยอร่อยแล้วได้คุยกับเพาะได้คุยกับผองเพื่อนนะ เออก็คือ ขอให้มีความสุขประมาณนั้นครับผม มันจบแค่นี้เหรอ เออ Ice Dungeon has been unlocked you can gather more อ้าว โอเค นี่คือเออ โอเค นี่คือ dungeon ใหม่ครับผม เฮ้อผมไม่คิดว่ามันจะสั้นขนาดนี้ นี่มันสั้นมากๆเลย <laughs> สั้นเกินไปนะเนี่ย โอเค ไหนๆมานี่ซะหน่อย มาเยี่ยมเยียน อ้าวนี่ไง เออ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผม จัดทีมของเชล่าเลยแล้วกันนะ เออ อ่ะสวยแล้ว เออ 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 เออเฮือทีมไหนดีแล้วเนี่ย ผมก็คงไม่รู้จะได้เล่นทีมของเชล่ามากน้อยขนาดไหนเนาะ แต่ก็จะจัดไปแล้วกันนะ ก็นะ มีชิโยะคนหนึ่งใช่ไหม มีชิโยะ มีเชล่า ฮะ ชิโยะ เชล่า ชิโยะ เชล่า มีเคิร์ต มีมิวชาด้วย โอเค มิวชา มิวชาอยู่ไหน อ๋อ มีนากิ นากิ โอเค นากิมาหนึ่ง โอเค มิวชา โอ้โห 80 แล้วนี่หว่า โอเค ก็คือ โอเค โห ของกากมากด้วย เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องมาตรงนี้ D Dream ไม่ใช่ กดผิด โอ้โห Record Episode เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ พลิสกา โอเค ผมไม่มี พลิสกา เชล่า นากิ โอเค ครับผม มีแค่นั้นเลย ขาดแค่ พลิสกา คนเดียว และแต้มสูงสุดอยู่ที่ 680,000 โอ้ ไม่แน่เหมือนกันแฮะ ไม่แน่เหมือนกันนะเนี่ยว่าผมอาจจะต้องมาเล่น แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าไอ้ตบปลา โอ้โห มันเยอะมากอ่ะ แต่ไงเถอะครับผม มา ลุยกันเลยดีกว่า ดูดิ อือหือ อะไรอะเนี่ย Spring and around ฮะ เดี๋ยวมีปลาให้จับในนี้ด้วย เอ้ย เมื่อกี้ได้อะไรมา โอ้โห เดี๋ยวก่อนยังไม่เจอมอนเลยนะเนี่ย อ้าว โอ้ double มา โอเค อ่าฮะ เยี่ยมยอด อ๋อ เพิ่งเจอมอน โอ้ โปเขาให้ เออ โอ้หนี Obtain T-Bag Pro เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้นี่ก็ต้อง ผมต้องเก็บรวบรวมไอ้นี่ด้วยเพื่อที่จะได้อาวุธของเชล่า อันที่สองมา ก็คืออาวุธของร่างโอริฮิเมะเนาะ Another Style ไม่มึงนี่มันได้ง่ายเกินไปปะ ไม่น่าใช่แล้วแหละ หรือว่าใช่แต่มันแต่ว่ามีเยอะ โอ้ นี่มัน อ้าว อ้าว ทำไมไม่ได้อ่ะ อ้าว ทำไมกดไม่ได้อ่ะ กดได้ดิ เฮ้ย กดไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงกดไม่ได้อ่ะ หรือว่าผมต้องตีให้หมดก่อนแล้วถึงกลับมาเอาอีกทีนึง 50 ตัวแล้ว ยังไงต้องกลับมาทางนี้อยู่แล้วเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาลงไปเอาข้างล่างก่อน โพเขาให้ ไม่มีอะไร Come on อ้าวได้ โอ้ ต้องตี ต้องตีจริงๆต้องตี คงต้องแบบว่าเก็บรวบรวมทั้งหมดจริงๆครับผม resist resist โอ้โห มัน resist earth แล้วมัน resist น้ำด้วย โอ้โห เยี่ยม ติงก็ให้ มันฮิว เมื่อกี้ฮิวน่าเกลียดมากอะบอกตรง นี่ถ้าเกิดใครไปตีมันก่อนนี่นะ บอกเลย damage ไม่จ๋าๆจริงๆนี่คือแบบ ร้องอะ ผมก็เวอร์ไปเนาะ มาลงมาร้องอะไร โอ้ ไปไม่ได้แล้ว โทเขาให้ เลเวลขึ้นอย่างไวอ่ะ บอกตรง แต่ก็น่าเชล่าเพิ่งเลเวลต่ำๆอยู่เนาะ แถม map นี้มันยังเป็น map ระดับ hard ด้วย ส่วนไอ้นี่น่าจะโดนทีเดียวตาย ไม่ตาย อุ้ย เฮ้ย แต่ผมตาย โอ้โห โอ้โห เอาหนีไปด้วย โอ้โห โอ้โห เครียดเลย เครียดเลย โดนตุ้มเดียวตาย ตายยกตี้เลย เอ๊ะ นี่บอสเหรอ นี่คือบอสแล้วใช่ไหม ตรงนี้มีทาง มีตรงทางดงทางเดินไหม เหมือนเป็นทางเดินมากเลยไหมตรงเนี้ย แต่ไม่น่าใช่นี่น่าเป็นบอสแล้วครับ นะ มา Infect Stun ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้โห แรงอยู่นะเนี่ย Infect Pain โบเขาให้ เล่นเลยแล้วกัน นั่นแหละ มองไป อือหือ เมื่อกี้19 ล้านใช่ไหม นับไม่ทัน มองไม่ทันนะผมบอกเลย เชล่า ขึ้นมาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวได้ทูมอันใหม่มาเฉย เย้ มันต้องอย่างนี้ โห ดวงมาเต็มๆครับผมบอกเลย ดวงมาเต็มๆ รันทดมาก 9 รันทดสุดๆเลย อาวุธของเธอ ผมก็ยังเอาใส่ให้ไม่ได้ อยู่ไหนวะ เอ้ย มันเลเวล60ไม่ใช่เหรอ เอ้ย ไม่ใช่เลเวล50นี่ ทวนเลเวล50ป่ะ อ้าว ไม่ใช่อะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ นี่ไง โอริเมะไทเดน ต้องรอไปก่อนครับผม แต่ก็นะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้แล้วเนาะ เราไว้ค่อยเจอกันทีในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ